สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้เทรนด์ AI กำลังมาแรงสุดๆเลยใช่ไหมคะ AI เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีล้ำยุคนะคะ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานของพวกเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ใครที่เริ่มต้นใช้งาน AI ก่อนไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะในองค์กรเนี่ยถ้าพนักงานรู้จักวิธีการใช้ AI ในงานต่างๆ ได้อย่างชำนาญเนี่ยบอกเลยว่า Impact ที่เกิดขึ้นเนี่ยมหาศาลเลยนะคะ และยังช่วยเปลี่ยนให้เรื่องยากเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ที่ Indigy ของเรานะคะมีคลาส training การใช้งาน AI ที่หลากหลายและจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ทุกคลาสเนี่ยสอนโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ตรงทำให้คุณได้เรียนรู้วิธีการใช้ AI ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในงานของคุณค่ะ แต่ละคลาสของเราเนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเทคนิคขั้นสูงเลยนะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Microsoft 365 Copilot นะครับถ้าเกิดบอกชื่อนี้แล้ว ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไร หรือว่าเคยรู้มาแล้วแต่ไม่เข้าใจนะครับให้นึกแบบนี้ปัจจุบันคุณใช้ Generative AI นะครับผมจะดึงเกี่ยวกับข้อมูลนอกองค์กรนะครับมาตอบคุณถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ Microsoft 365 Copilot นะครับเรากำลังจะพูดถึงการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะครับไฟล์ที่คุณจัดเก็บแชทในทีมนะครับสามารถเอามาทำงานได้ทั้งหมด และรวมถึงการใช้งาน AI นะครับบนเครื่องมือที่คุณใช้อยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint Outlook ต่างๆนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับผมการทำงานของคุณจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างทันตา ไม่ว่าจะเป็น 2 เท่าหรือ 3 เท่า คุณจะทำเอกสารได้รวดเร็วขึ้นนะครับคุณจะวิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น หรือทำงานนำเสนอที่มีประสิทธิภาพรูปแบบสวยงามได้รวดเร็วขึ้นนะครับตรงใจกับผู้ที่รับสารด้วยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับเครื่องมือจริงมีมากมายกว่าอีก 10 ตัวนะครับที่อยู่ในกลุ่มของ Microsoft 365 หลักสูตรนี้นะครับเราจะพาคุณนะครับเจาะลึกทุกมุมนะครับที่คุณจะรู้เกี่ยวกับ Microsoft 365 Copilot และการประยุกต์ใช้งานภายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด คุณจะขึ้น Productivity แบบ 3x 5x 10x แล้วแต่การประยุกต์ใช้ พบกันได้ในหลักสูตรนี้ สวัสดีครับ